ใครที่ต้องการจะสอบหรือเทรดกองทุนนะครับแล้วยังบริหารไม่เป็นว่าจะใช้ความเสี่ยงเท่าไหร่ใช้หลอตอย่างไรแล้วก็หลายครั้งสอบตกหรือหลายครั้งใช้เงินตัวเองก็ล้างพอร์ตดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะแนะนำเครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันการพอร์ตแตกหรือเพื่อให้คุณนั้นเอาไปบริหารความเสี่ยงในการเทรดกองทุนของตัวคุณเองนะครับและที่สำคัญเดี๋ยวผมแจกให้ใช้ฟรีเลยดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยผมทำเอาไว้สำหรับบริหารความเสี่ยงนะครับสำหรับบางคนอาจจะใช้เป็นเครื่องมือตัวอื่นๆ indicator ตัวอื่นๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมได้เขียนขึ้นมานะครับแล้วก็ดีไซน์ขึ้นมานะครับมันจะอยู่ในรูปแบบของ EA ตัวหนึ่งแต่มันเป็น EA ประเภทที่ไม่ได้เข้าออเดอร์อัตโนมัตินะครับมันจะต้องมีการเปิดออเดอร์ก่อนนะครับฟังก์ชันของมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูทีละอันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปลบออกก่อนนะครับผมไป remove ออกก่อนนะแล้วเริ่มต้นนะครับอันนี้ผมเทรดอยู่ที่ WeMasterTrade นะครับพอร์ตนี้เป็นพอร์ต 10,000 เหรียญนะครับใครที่สนใจก็สมัครเทรดกับ WeMasterTrade ได้นำนี่เลยนะครับ WeMasterTrade นะครับคุณสามารถที่จะคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็สามารถสมัครได้เลยตอนนี้ผมให้โค้ดส่วนลด 30% ที่แปะอยู่ที่วิดีโอที่คุณได้เห็นนะครับใส่เข้าไป JDM 30นะครับก็จะได้ส่วนลด 30% สำหรับการซื้อพอร์ตนะครับสำหรับ WeMasterTrade นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่เราสามารถจะซื้อหาได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับแล้วก็มีหลากหลายบัญชีให้เลือกนะครับโดยบัญชีนั้นก็จะมีบัญชีที่เป็น Challenge นะครับคุณก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อแล้วก็สอบได้นะครับก็จะมีทุนตั้งแต่ 10,000 25,000 50,000 แสนนะครับอันนี้ก็สามารถไปเลือกได้นะครับคุณสอบ2เฟสเหมือนปกตินะครับเฟส1แล้วก็เฟส2หรือถ้าใครไม่อยากจะสอบนะครับคุณก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อพอร์ตที่เป็น Instant ตรงนี้ได้นะครับอันนี้คุณซื้อแล้วคุณก็สามารถเทรดได้เลยโดยพอร์ตที่คุณเทรดได้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับแต่ผมขอแนะนำ5/10 10นะครับอันนี้แล้วก็5/10 10 NOPC ตรงนี้นะครับก็คือ2พอร์ตนี้จะคล้ายกันนะครับเพียงแต่ว่าจะมีรายละเอียดที่ต่างกันเล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับเรามาดูราคานะครับตอนนี้ 25,000 เหรียญนะครับถ้าคุณกดโค้ดลด 30% นะครับก็จะเหลือสัก100กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ 3,000 กว่าบาทหรือถ้าใครที่ทุนน้อยนะครับก็สามารถไปเลือกซื้อพอร์ตที่เป็น59 เหรียญตรงนี้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคุณก็สามารถจะไปซื้อหาและก็ลองใช้งานในราคาที่ไม่แรงนะครับถ้าคุณสมัครแล้วนะครับคุณส่งหมายเลขบัญชีของคุณนะครับมาที่ผมนะเดี๋ยวผมส่ง dashboard ตัวนี้ให้คุณได้ใช้งานเลยสำหรับ EA ตัวนี้นะครับชื่อว่า Trade Pro Dashboard นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน7แล้วผมพัฒนามันมาเวอร์ชัน7แล้วนะครับก็ใช้งานได้ดีพอสมควรในเวอร์ชัน7นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดู Input กันนะครับผมกดลากเข้ามาในกราฟแต่ก่อนลากเข้ามาในกราฟอย่าลืมนะว่าตรง Algo Trade ตรงนี้คุณจะต้องเปิดเอาไว้ด้วยนะครับผมกดลากเข้ามาในกราฟนะครับแล้วในกราฟเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันเดี๋ยวไปขออนุญาตเอา pen ขึ้นมาก่อนนะครับมันเริ่มต้นด้วยนะครับอันนี้เนี่ย ระบบมันจะมีอยู่ 2 ระบบในตัวเดียวกัน มันจะมีระบบที่เป็น auto นั่นคือระบบการแก้ไม้แบบ auto นะครับ แล้วก็จะมีระบบ break even นะครับใน 2 ระบบนี้อ่ะแต่เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตรงนี้อีกทีแล้วกันนะครับ เราไปดูหน้าตาของมันก่อนนะ เมื่อกดโอเคนะครับ หน้าตามันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เราไปเริ่มที่ฟังก์ชันแรกนะครับ เราไปเริ่มที่ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันการตั้งหลอดปกตินั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าผมเอามาให้เห็นชัดเจนหน่อยนะ ก็จะเหมือนกับฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการตั้งหลอดปกติ แต่ว่าที่พิเศษก็คือว่ามันสามารถจะตั้ง SLTP เอาไว้ล่วงหน้าได้ก่อนนะครับ เช่น คุณจะเข้าหลอด 0.1 นะครับ แล้วคุณ SL เท่าไหร่ TP เท่าไหร่อ่ะอย่างสมมติผมจะเข้าหลอด 0.01 ตรงนี้ อันนี้เป็นแบบ manual เลยนะ ผมก็จะเข้าผมจะ stop loss ที่ 1,000 จุดนะครับ แล้วก็ SL ที่ 1,000 จุดอ่ะสมมุตินะครับTP ที่ 1,000 จุด แล้วก็ SL ที่ 1,000 จุด แล้วผมกด buy now นะครับ มันก็จะเข้าออเดอร์ให้เราทันทีนะครับ โดยที่SL แล้วก็ TP นั้นก็จะถูกสร้างขึ้นมาด้วยทันทีนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้อันนี้ผมเข้าออเดอร์ไปแล้ว ทีนี้ฟังก์ชันที่ 2 นะครับ เรามาดูกันฟังก์ชันที่ 2 อันนี้เนี่ยสำคัญมาก อันนี้เป็นฟังก์ชันของการ pending mode นะครับ ซึ่ง pending mode นี้เนี่ยคุณสามารถที่จะตั้งราคาได้ สมมุติว่าผมจะ pending เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ pending เอาไว้ตรงนี้ ซึ่งราคามันน่าจะอยู่ราวๆ 4 4 2 8 นะ โอเค ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะ pending เอาไว้ที่ราคา 4428 นะครับ ผมก็ไปกดเลยนะครับ ราคานะครับ 4428 นะครับ เสร็จแล้วนะครับพิมพ์จุด00 ด้วยนะ 4428.00 นะครับ แล้วก็ lot size เป็น 0.01 นะครับ TP ก็เป็น 1,000 นะครับ แล้วก็ SL ก็ 500 นะครับ อันนี้ผมตั้งเอาไว้นะครับ แล้วผมก็ไปกด buy pending นะครับ ตรงนี้เนี่ย order pending นะครับ เห็นไหมครับ order pending มันก็จะขึ้นมารอทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกนะ เวลาคุณวิเคราะห์กราฟหรืออะไรก็ตามนะครับ คุณก็สามารถที่จะมาตั้ง pending ตรงนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชัน pending โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น pending ฝั่ง buy หรือ pending ฝั่ง sell นะครับ อันนี้ก็จะสามารถตั้งได้นะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือฟังก์ชันในส่วนของ calculate mode นะครับ ตัว calculate mode นี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้คุณนั้นบริหารความเสี่ยงตามเงินที่คุณมีได้นะครับ เช่นอันนี้เนี่ยผมตั้งเอาไว้ที่พันทำไมถึงตั้งเอาไว้ที่พันก็เพราะว่าด้วยการเทรดกองทุนนะครับเขาให้เราเนี่ยดอดาวนะครับ10%ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเขาดอดาว 10% 10%ของพอร์ตหมื่นก็คือ 1,000 ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะเอาดอดาวเนี่ยมาเป็นตัวตั้งนะครับในการที่เราจะออก lot size หรือคิด lot size นั่นเอง แต่ว่าข้อพิเศษของฟังก์ชัน calculate mode ก็คือว่าเวลาคุณตั้งนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ TP เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่นคุณ SL 1%นะครับ ซึ่งปกติเวลาเทรดกองทุนเนี่ยสำหรับWeMasterTrade หรือกองทุนอื่นๆเนี่ยก็มักจะจำกัดอยู่ที่ 1 วันเนี่ยก็ต้องไม่ดอดาวเกิน 2%นะครับประมาณ 2%อ่ะผมก็ตั้งไว้ที่ 2 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นจุดทันทีนะครับว่าไอ้2%ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่จุดนะ 8,943 จุดนะครับ แล้วตัว TP เนี่ยเราจะใช้ TP กี่เปอร์เซ็นต์นะ สมมุติว่า TP เนี่ยเราบอกว่าโอ้โห เราเป็นสายถือยาวเราจะเอาไปเลย 5%นะครับ เราก็จะ TP 5%เนี่ยมันก็จะขึ้นจุดบอกเราเลยว่า 5%มันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าจุดอ่ะตรงเนี้ยนะครับ อันนี้อาจจะดูเพ้อไปหน่อยนะสำหรับใครที่เป็นสายเทรดสั้นนะ แต่สายเทรดยาวก็เป็นไปได้นะครับสำหรับทองคำถือ 20,000 จุดเนี่ยก็น่าจะไปได้นะ โดยเฉพาะจังหวะนี้ถ้ามันจะต้องขึ้นไป5จะต้องขึ้นไปแบบ 5,000 หรือว่า 4,700 อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือถือยาวไปนะ ส่วน lot size ตรงนี้มันก็จะ calculate แบบ auto เลยอ่ะสมมุติว่าผมเอาตัว capital หรือทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 10,000 นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะ calculate ให้กับเรานะ หรือ 100,000 สมมุติบางคนมีพอร์ตแสนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขยับขึ้นมาเป็น 0.11 ทันทีนะครับ เพราะนั้นอันนี้มันก็อยู่ที่ว่าใครจะเข้าออเดอร์แบบไหนอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้เลยตรงนี้นะฮะสำหรับEA นะครับ สำหรับการ calculate นะก็อยู่ที่ทุนของคุณนะ แต่อันนี้ผมเอาทุนเป็น 1,000 ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็กด buy now หรือว่า sell now ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ต่อมานะครับฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันในการปิดนั่นเอง คุณสามารถที่จะเลือกปิดได้นะครับ คุณจะปิดเฉพาะ pending คุณจะปิดเฉพาะ pending buy pending sell หรือว่าคุณจะ close order ทั้งหมด หรือว่าคุณจะ close เฉพาะฝั่ง buy หรือว่าคุณจะ close เฉพาะฝั่ง sell อันนี้ก็สำหรับใครที่เล่นเป็น hedging นะครับ เข้าทั้ง buy ทั้ง sell ก็สามารถที่จะ เข้าก็สามารถที่จะปิดออเดอร์ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งการใช้ dashboard ตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับคุณได้มาก ๆ เลยในการที่คุณจะเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับ ต่อมาเราดูฟังก์ชันที่มันซ่อนอยู่นะครับ หลังจากที่คุณเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ สมมุติว่าคุณกดเข้าออเดอร์ไปแล้ว แล้วมันผิดทางนะครับ ระบบมันจะแก้ไม้ให้อัตโนมัตินะครับ วิธีการแก้ไม้เนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ผมลองกดลาก dashboard ผมลองปิดไปก่อนนะครับ รีมูฟไปก่อน แล้วก็ไปลากเข้ามาใหม่นะครับ ผมลากเข้ามาใหม่ เวลาเราลากเข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันของการแก้ไม้นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ระบบนั่นก็คือระบบ grid นะครับ ก็คือมันจะมี true กับ false นะครับ ถ้าคุณไม่ใช้ระบบ grid นะครับ คุณก็ปิดนะครับเป็น false แบบนี้ แต่ถ้าใช้ระบบ grid ก็เปิดเป็น true แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะตั้งได้ว่าคุณจะเปิด grid สูงสุดเนี่ยกี่ไม้นะครับ คุณอาจจะเปิด grid สูงสุด 5 ไม้สมมุตินะครับ แล้ว 5 ไม้เนี่ยห่างกันกี่จุดอ่ะผมตีไว้ 500 จุดนะครับ แล้วก็ คุณจะมี martingale ไหมนะ คุณจะมี martingale คุณก็คูณ number 2 ตรงนี้เข้าไปนะครับ หรือว่าคุณจะมีระบบกันหน้าทุนไหม มีระบบ break even กันหน้าทุนทุก100จุดแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกได้ โอเคอ่ะผมลองกดโอเคไปก่อนนะครับ อันนี้ผมตั้งเอาไว้แบบนี้ระยะห่าง 500 จุด ผมกดโอเค แล้วผมลองกดเข้าออเดอร์นะครับที่ตรงนี้อีกทีนะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ 500 จุด TP ผมตั้งไว้ที่ 1,000 จุดนะครับ ผมกด buy now นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากด buy now ตรงนี้ แล้วราคามันลงมา 500 จุดนะครับ มันก็จะเปิดให้กับเรา แล้วก็อีก 500 จุดก็เปิดไม้เพิ่มนะครับ ไม้ buy เปิดอีก 500 จุดก็เปิดเพิ่มอีกเป็นไม้ buy นะครับ เสร็จแล้วถ้าราคามันพุ่งขึ้นนะครับ มันก็จะมีระบบ break even นะครับ กันหน้าทุนเราเอาไว้นะครับ เพื่อให้เรานั้น ไม่ขาดทุนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ auto หรือว่าใครจะใช้ martingale นะครับ ก็เปิด martingale ได้เนี่ยเห็นไหมฮะ พอราคามันดีดขึ้นนะครับ มันก็จะมี break even กันหน้าทุนตรงนี้ทันทีนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ไม้ที่คุณเข้าเนี่ยไม่ได้เสียโอกาสนะครับ ก็คือกันหน้าทุนเอาไว้ ก็คือถ้ามันเหวี่ยงลงมาโดนคุณก็ไม่เสียนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ผมเขียนขึ้นมาเพื่อจะเทรดกองทุน โดยเฉพาะการเทรดใน WeMasterTrade นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ออเดอร์นี้ผมก็ไม่ได้เสียนะ มันก็เป็นการปิดกำไรนะครับที่กันหน้าทุนเอาไว้แล้วให้กับเรา เพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่จะใช้ dashboard ตัวนี้นะครับเพื่อการบริหารพอร์ตของคุณหรือบริหารเงินทุนของคุณนะครับ อันนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะทักทายขอรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าขอลิงก์ในการสมัครส่วนลิงก์ WeMasterTrade นะครับในการที่จะสมัครซื้อพอร์ตกับ WeMasterTrade เนี่ยผมแปะเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะไปสมัครลองซื้อพอร์ต แล้วก็ ส่งรายละเอียดเลขบัญชีที่คุณสมัครมาให้ทางผมก็ได้นะครับ หรือเข้ามาทางเพจ เจไดMoney หรือเข้ามาทาง Line แอดที่ผมให้ไว้ที่เป็น QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อคุณส่งเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะเช็คดูแล้วผมก็จะส่ง dashboard ตัวนี้ให้ใช้กันฟรีๆได้เลยนะครับ ส่วนใครสนใจ e-book ในการที่จะลงเรียน Fxdreema นะครับ ก็สามารถทักทายขอรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะแจก dashboard ตัวนี้ให้ใช้ด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะครับ หวังว่า dashboard ตัวนี้จะช่วยให้คุณเทรดแล้วก็บริหารพอร์ตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นในปี 2026 นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ